วันนี้นะครับพามะนะครับมาดูบ้านใกล้จะได้เข้าอยู่แล้วมาเดือนนี้ ซื้อตั้งแต่โควิด วันนี้มีสาวน้อยด้วยทุกคน นี่หนูจะได้ย้ายมาเข้ามาอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะอามานี่ส่วนแอเรียล sleep แอเรียลหลับครับกับพี่เลี้ยง วันนี้มาทั้งครอบครัวครับป่าก็มาครับ
ครับผมสวัสดีคร
ป่าคือพ่อัพี่อินนะทุกคน
บสวัสดีครับ
อุ๊ยมีโฆษณาด้วย <laughs> เออ ทุกคนจำบ้านหลังนี้ได้ไหม ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้ว นี่ครับ วันนี้อัปเดตนะครับเดือน พฤษภา พฤษภาพฤษภา นี่ ว้าว
พรุ่งนี้
อ่ะ เออห้องรองเท้าเหรอ
มันก็ต้องเป๊ะหน่อยสิ
อู้สวย โอ้มารอบนี้ดูคลีนดูเก็บงานละ วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่เอง
วันนี้วันที่6ครับ6 เดือน 5
พี่ดิว spoil บ้านหลังนี้คือนานมากทุกคนแบบว่า
สวยมาก
นี่ครับ
ได้เลย
นี่แหละครับที่บอกว่าจะย้ายเข้ามาอยู่
แล้วเหรอ
สวยไหมม้าอะ
สวยมากค่ะ สวยสวย
ทีวีซื้อไว้ตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จ100 นิ้ว ทีวี
ยังไม่ติด
ใช่
ซื้อตั้งแต่บ้าน
นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบย้ายมาทั้งครอบครัวเลยครับครอบครัวใหญ่เลย ว้ายฟ้าสวยมากทุกคนดูสิ นี่ครับ พี่ดิวรอบ้านหลังนี้มานานมากตั้งแต่โควิดทุกคนแล้วก็แต่งแบบ ว้าวประตูห้องครัว อัปเดต ว้าวทุกคน อ่ะให้กี่เปอร์เซ็นต์
มาที่หลังด้วยใช่โอ้ต้นเดือนหน้าก็เสร็จแล้วพี่อั๋นเนาะ
ว้าว
confirm
หูแล้วฟ้าสวยมากทุกคนนี่ นำเสนอนะครับ
เอาห้อง พรุ่งนี้เขาก็ติดวอลเปเปอร์
นำเหนอ
แล้วทำไมมันมาที่หลัง
เขาเรียกว่าบ้าน เขาเรียกว่าบ้านครีมไข่มุก
ลงโต๊ะ
นี่ห้องทำงาน
เหลือวอลเปเปอร์ลงโต๊ะแล้วก็นิดหน่อย
ห้องทำงาน ห้องนี้จะเป็น private ก็คือ เวลาคุณดิวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะบึ้มปั๊บปั๊มขายของ
เป็น กรีดการ์ดกรีดการ์ด
อันนี้ที่วางสินค้า
ใช่เป็น
นี่ข้างใน สวยงาม
สวยมาก
อุ้ยนี่อ่างมาแล้วเหรอ
อ่างชั้นสอง
โอ้แล้วทีวีใหญ่มาก
ใช่
ทีวีติดตรงไหน
นี่
อ๋อทีวีติดชั้นหนึ่ง่
ใช
อุ้ยมุมนี้สวยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินแบบเดินแบบ อ่า
ก็ขอบคุณลูกค้าเลยครีมไข่มุกอะลูกค้าแบบอุดหนุนเยอะมากขอบคุณมากเลย
ใช
ฝั่ง่นู้นจะเป็นแบบที่นั่งเล่นทุกคน ที่นำเสนอนี่ ที่นั่งเล่นเป็น feel หมาจะขึ้นลิฟต์ บ้านหลังนี้ที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่า
ให้คุณแม่
ไม่มีคุณแม่แล้วคุณแม่เดินขึ้นไม่ไหว
ต้องบอกว่าบ้านครั้งที่แล้วห้องมะนอนกี่คืน
ให้คุณแม่ขึ้นลิฟต์เจอกันชั้น มาไปชั้นไหน
กดเลขสอง กดเลขสองกดเลขสอง
ให้มาไปคนเดียว อันนี้ลิฟต์ส่วนตัวให้คุณมาใช้ครับแม่พี่อิน ชั้นสอง แต่งนานมากตั้งแต่โควิดกี่ปีแล้วนี่
จ๋า
5 ปี
ถ้าเกิดจองก็รวมๆก็นานครับ
ไม่ใช่ที่แบบทุกคนอันนี้พูดตรงๆที่แบบ
อุ้ยดิวตรงนี้
ที่มันนานน่ะที่มัน5 ปีมันนานเพราะอะไรรู้ปะ หาตังค์
ใช่แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเราหาเงินแต่ง
ค่อยๆเติบโต
ตอนแรกซื้อได้แต่บ้านไม่มีเงินแต่ง จริงอันนี้พูดตรง
นะ
เราเป็นคน
เดี๋ยวนะคุณมา
มุมนี้
คุณมากดเลขสอง
นี่
กดเลขสอง
ชั้นสองอันนี้เป็นชั้นสองครับจะเป็น feel นี้
คนลุกก็
นำเสนอแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยกความเดียวความชอบให้คุณชายอินนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องการตกแต่งมาก พี่อินดูแลทุกอย่างนะในบ้านหลังนี้ก็คือเรื่อง detail ต่างๆพี่ดิวไม่ได้คิดอันนี้พี่บอกก่อนไม่ได้แบบอยากจะเอาภาพดีๆเพราะว่าพี่ดิวไม่ได้คิดพี่อินเขาคิดเขาจะโอ้ย จริงๆนี่ห้องนอน
อันนี้ก็เป็นห้องที่เวลามา
ห้องนอนเด็ก
ก็จะให้นอนห้องนี้
ห้องนอนเด็กแล้วก็มีแบบน่ารักอุ้ยสวยสวย เปิดบ้าน ทุกคนขอเปิดห้องลูกสาว นี่ลูกสาวก่อนที่เขาจะเข้าโรงเรียน ห้องแอเรียล นะครับแล้วก็
มาดูเลยมา
อามานี่อามีนาอามานี่
อันนี้มันดูสบายก็เลย
จะเป็นสไตล์โมจิ เอามุมนี้มุมนี้
ห้องนี้สวยจ้ะ
สวยไหมฮะ
สวย
นี่
เนี่ย
สวยมาก
สวยมาก
มุมล่างสวยที่ถ่ายขึ้นมา
ก็คือนี่ห้องนี้แหละห้องมูมีนเนี่ย มูมินก็คือ คุณพ่อของแอเรียลแล้วก็คุณพ่อของอามานี่ นี่ สไตล์การตกแต่งมูมินได้ออกแบบเองไหมอันเนี้ย หรือว่าพี่อินออกแบบให้
ตอนแรกอะมาเป็นกรีดทองมาแบบกรีดทองเลยก็เลยบอกก็เลยคุยกับบางว่าจะไม่อยากได้แบบสบายๆแต่เขาก็เลยออกแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
คนนี้น้องชายพี่อินนะครับทุกคนน้องชายพี่อิน
แล้วห้องน้ำมันก็จะมีปลาคาร์ฟ
อ๋อ นี่เขาก็จะนอนห้องนี้ ก็จะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับทุกคน สระว่ายน้ำสวยไหมครับ โอ้ อันนี้กระจก
มาเลยพี่ดิ
ห้องแต่งตัว แต่ห้องน้ำชั้นสองแอบอิจฉา ห้องน้ำชั้นสองสวยมาก ทุกคนเดี๋ยวต้องรอดู EP ต่อไป ห้องน้ำชั้นสองสวย
ห้องญี่ปุ่น
อันนี้เหลืออ่ะเดี๋ยวอ่ะเอามาลง
ห้องน้ำชั้นสองคือสวยมากทุกคน แอบอิจฉา เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย ห้องน้ำที่สวยที่สุดคือชั้นสอง ให้ดูแค่นี้ก่อน ให้ดูแค่นี้ก่อน
งานสถาปัตย์อะทั้งหลัง
สวยมาก
มา
อาป๋านำเสนอ
ป๋าเร็ว
เป็นไงบ้านลูกชาย
เออคุณนี่
เปิดแมสครับ เป็นไงบ้านลูกชาย
สวยมาก
เออ
สวัสดีครับ
ป๋ากับม้าอยู่ชั้นสองนะครับทุกคนนี่ก็คือชั้นนี้
เนี่ยชั้นนี้
ป๋ากับม้าอยู่ชั้นนี้
สวยมาก
ปีนี้ป๋าอายุเท่าไหร่แล้ว
76
76กินกาแฟเจ็บเข่าไหมครับ กินกาแฟกาแฟดีไหม
โอ้โหดีมาก
เออ พ่อพี่อินกับแม่พี่อินยังแข็งแรงอยู่นะทุกคน
โอ้โหยังสบายเลย
นี่ เดือนหน้าเราจะได้ย้ายเข้ามาอยู่นะครับ ทุกคน เปิดบ้านเปิดบ้าน
เป็นตัวเลยครับนำอุ๊ยประตูก่อนได้ไหมนี่
อุ๊ยสวยมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้นำเสนอตรงนี้ทุกคนนี่ชั้นสามก็จะมีไฟตรงโถง
เพราะว่าน้องดิวต้องเห็น
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้โห
เหลือแค่วอลเปเปอร์
โอ้โห
ชั้นสาม
เดินใหญ่มาก
อันเนี้ยจะเป็นห้องดูหนังเวลาแบบลูกสาวขึ้นมาชั้นสาม แต่ตรงเนี้ยที่ทำประตูปิดเพราะว่ามีเด็กครับ กลัวเขาตกบันได ก็ต้องล็อกไว้ ว้าว บ้านหลังนี้ไม่ร้อนเลยอะแล้วก็ห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวแย่งกันไม่ได้เพราะว่าทำสองกระจก นี่ สรุปอินเอาฝั่งไหน
นี่เราฝั่งโน้นอันนี้ให้ดิวว่าดิว
โอเค
นี่ไง
ห้องแต่งตัว นี่ห้องแต่งหน้าพี่ดิว แต่บ้านข้างๆก็สวยเห็นไหมครับ นี่
นี่
อ่ะห้องแต่งหน้า
ก็คนละโต๊ะไปเลยจ้ะ
แต่งหน้าอันนี้ก็ใส่อ c เซสซอรี่ไป
อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วสวยเนาะ
สวยมาก
สวยไหมทุกคน อันนี้พูดตรงๆสวยไหม ถ้าสวยผ่อนช่วยกันนะครับ
เลย
ถ้าสวยผ่อนช่วยกันนะแม่
อันนั้นเป็นเสื้อผ้าอันนี้ก็ไว้กระโปรงกระเป๋าได้
ขอบคุณ FC นะที่แบบว่าติดตามเรามาตลอดตั้งแต่วันที่เราแบบไลฟ์สดกันที่คอนโดห้องเล็กๆอะ ตอนนี้เรามีบ้านแล้ว ว่าอันนี้ห้องน้ำมีซิงค์ เดี๋ยวดิวขอรีวิวอันนี้ ดิวขอรีวิวอันนี้
อันนี้ก็
อันนี้
ยังไม่เสร็จ
เอาไว้ใช้ อันนี้เอาไว้โชว์
เอ๊ะ
ใช่ คือติดตามคุณแพรวรรณิกาแล้วทีเนี้ยมันเป็นซิงค์ที่เป็นแบบว่า เอาไว้ใช้ แล้วก็อันนี้เอาไว้โชว์ประมาณนี้ครับ
สวย
น่ารักน่ารัก
น้องดิวรู้ไหมว่าทำไมถึงทำสีนี้
จ้า
เพราะว่าเวลาดิวทาครีมแล้วดิวแบบรีวิวอะ แบบเห็นตัวเองมันจะสวย
แล้วก็อันเนี้ยมันจะตัดมาอีกห้องหนึ่งก็คือเป็น
อุ้ยลื่นระวัง
เป็นอาบน้ำ
เฮ้ย
พี่ดิวก็จะอยู่ในห้องน้ำนี่แหละทุกคน
ไทย MV ไทย MV
บ้านใหญ่
สวยงาม
อะไรเต็มเลย
อันนี้เหมือนห้องไหนปะเหมือนโรงแรมที่เรา
ห้องน้ำ
โรงแรมเนี่ยโรงแรม5 ดาว
ห้องน้ำครับ เป็นไงทุกคนมาผ่อนช่วยพี่ดิวหน่อยนะ ผ่อนช่วยกันนะครับ <laughs> ผ่อนช่วยกันเนาะ นี่แหละ เออ ไม่เขาบอกว่าถ้าอยากได้บ้านสวยต้องยอมเป็นหนี้
เรื่องจริง
ใช่
แล้วก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่รัก
แต่จะบอกว่าเมื่อเราได้พักผ่อนในเต็มที่อ่ะเราก็จะทำงานได้แบบได้ดีมากขึ้นเนาะ ห้องนอนนำเหนือเร็วดิวเป็นนำเหนือยัง
ใช่ ให้ทายบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะให้ทายเล่นๆ นี่ห้องนอนพี่ดิวเนี่ย โอ้เพิ่งเห็นสวยมาก
เพราะว่าถ้าให้เขาเก็บว่า
เวลาเลี้ยว
ขยับไหม
อุ้ยสวยอะ
เนี่ยเวลาเลี้ยวเร็วเนี่ยจะคน
โอเคแล้วพี่อยากไม่ต้องขยับ
สวยมาก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ตรงนั้นอีไม่ค่อยได้เข้าอีจะเป็นหลัก
ปาดิวบอกแฟนคลับว่า ถ้าสมมติว่าชอบบ้านหลังนี้มาผ่อนช่วยกันนะ
เวลาป๋าขายครีมไข่มุกอุดหนุนป๋าด้วยแล้วกัน
เออ
ช่วยลูก
ครับ
นะครับ
อุดหนุนฝากอุดหนุนอะไรมาฝากอุดหนุนอะไรครับ บอกแฟนคลับฝากอุดหนุนอะไรครับ
ครีมไข่มุกหน่อยค่ะ
เออ
ใช้ดีนะคะกาแฟก็ดี
เออ กาแฟไม่ปวดเข่าเลยเนาะมะ
นี่ไง
happy
ดูเด็ก
อันนี้ที่วางแว่นตาพี่ดิวเนี่ยพี่ทำแบบเป็นอย่างเงี้ย ที่วางแว่นแต่ว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอติดวอลเปเปอร์ ทุกคนดูสิ อันนี้ก็ที่วางน้ำหอม shelf วางน้ำหอม หุยเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำ
ห้องแว่นดิวมันเป็นรอยๆอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นห้องน้ำตัวเองสวยมาก เฮ้ยทำไมสวยอย่างเงี้ยดิวอยู่แต่ในบ้านนะทีนี้ไม่ได้ไปไหน
โอ้ยสีสวยมาก
สวยไหมครับ ดิวก็ขอขอบคุณนะ คือแบบขอบคุณแฟนคลับมากที่แบบว่าทำให้ดิวอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณความขยันของตัวเองด้วย ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนี่ เป็นระเบียง ระเบียงรอบบ้าน สวยไหมครับทุกคน ก็ขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้นะครับ จากที่ไลฟ์สดตั้งแต่อยู่ห้องเช่านะ วันนี้ก็มีบ้านที่น่าจะเป็นหลังที่แบบคงไม่ไปต่อแล้วเนาะ
ครับผม เอาเป็นว่าหลังจบแล้วกันเนาะ
หลังนี้คิดว่าเป็นหลัง <laughs> น่าจะจบนะ จบแหละ แต่ถ้าลูกโตขึ้น ลูกสาวโตขึ้นหรืออะไรก็อาจจะแบบ
ขยับขยายค่อยว่ากัน
เออ ขยับ แต่ก็ดูก่อนที่รัก ดูก่อนว่าสังขารจะไหวไหมนะ แต่วันนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ ให้ทายเล่นๆ บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้โห
แต่ผ่อนอยู่นะ แฟนคลับนี้บอกก่อน ผ่อน
ใช่ ใช่ครับ
ผ่อนอยู่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ารัก ผ่อน ช่วยฝากอุดหนุนครีมไข่มุกพี่ดิวด้วยนะครับ
โอ้โห